ไรรุย
ตาสุดท้ายแล้วนะคะฉันเหนื่อยมาก
โอเคครับ วิ่งออกมาทางนี้จะมีใครไหม
นี่เต็มเลยไปแล้วหนูเห็นหมดแล้ว มันอยู่เต็นท์ที่หนึ่ง
นะ
มันอยู่เต็นท์นี่เต็นท์นี่
เต็นท์นี่เหรอเต็นท์หนึ่งเหรอ
อันนี้ก็อย่าเพิ่งยิงได้ไหมเนี่ยโอ้โห ช่วยด้วย เลือดมันน้อยมันพันยาอยู่พี่วิ่งมาเลยเร็ว
ร่วง
เออซุปหนูได้ค่ะ ซุปหนูด้วยนะคะ
ลืมซื้อปืนว่าซื้อปืนแล้วนะเมื่อกี้สามมัน ไปร่วงมาเถอะ เพื่อนทุบหรือเปล่า
เออทุบได้นะ
เพื่อนทุบไหมล่ะ
ทุบทุบ
ใครเนี่ย ซ้ำเก็บปืนมันดีกว่า
ขโมยปืนเพื่อน
ขโมยปืนศัตรูนะครับ
มันอยู่นี่
หมด
เนียนเลยนะเนี่ยโหเกือบจะเดินหนีเลย หนูคิดว่าเพื่อน
เนียนเลยใช่ไหม
สีเข้ากับอันนั้นมากเลยอะ
มองไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้เนี่ยจะหันหลังกลับแล้วนึกว่ายิงไปทางไหน
สีเข้ากับแพ้เรามาก
ที่ไหนได้มันอยู่ตรงนั้นนะ เราต้องหาเสื้อผ้าให้มันซึมซับกับสิ่งแวดล้อมให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมเราจะได้อำพรางตัวได้ ไป
พี่หนุนเร็วๆได้ไหมอ่ะ
เออ
พี่ไปคนเดียวนะ
โอ้ยมันว้าปวด ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เห็นแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะอ้อมไปเอง
เร็ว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 ฉันจะตายก่อนฉันจะตายก่อนเอา
คนยังมันนะต้องตาย เอ้าเพื่อนมันมายิงหนูก่อนอะ
มันอยู่หลังไอ้วอ
พี่นุ่นเพื่อนมันอยู่ตรงนู้นนะตรงข้างล่างอะจุดเกิดอะ แอบอยู่ตรงบ้านเกิดจุดเกิดมัน
โอ้ยข้างหลังก็มาอีกโอ้
น่ะตรงนั้นแหละตรง นั่นน่ะนี่
ขวาข้างล่างข้างล่างข้างล่างข้างขวาข้างขวา
อ้อมหลังอ้อมอ้อมอ้อมอ้าว
หมดสวย
very good
มิลกี้
เขาเรียกว่าหน่วยกล้า
กระชิกกระชิก จะเป็นตาสุดท้ายที่ชาลีต้องเล่นให้ชนะ
ชนะอยู่แล้ว
เหรอ
ไอ้วอซื้อระเบิดไม่เคยได้ใช้สักที ครับผมไม่ต้องมาเลยหรอกไม่ต้องมาเลยหรอก2-0แล้ว
ซื้อนะหวังใช้ตาย พอไม่ได้ซื้อมันไม่พอก็เอ้าไอเนี่ยถ้ามีระเบิดแล้วตายแน่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ปลาทอง
วิ่งมาเลยครับวิ่งอย่างเร็วเลยครับ
Let it go Let it go ขอลาได้ไหม
ลาดเลยซ้ำแล้วเอาซ้ำให้ เก็บของ
ว่าขอกระสุนปืนหน่อย
โอเค ไปทางไหนหมด ไปวิ่งตามหลังทำไมกลัวโดนแต่ตะโกน
เอาเพื่อนตายแล้วชี้ชายเลย มันอยู่บนนี้เปล่า
มันช่วยไม่ทันแล้วอยู่ไกล
สวัสดีเพื่อน นายย่าน่ายิงมันมากเลยนะ แต่อย่าพึ่งดิ โอ้บทจะยิงก็ยิงไม่หยุด
เพราะว่า
เห็นแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมันอยู่ในแผนที่แล้ว
โดนหลังข้างหลังตัวหนึ่งทางนี้หลังคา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 เราเห็นไหมน่ะข้างบนโน่น
มันจะยิงมันด้วย
เข้าไปแล้วบอก
หลังคาหลังคาหลังคาข้างบน
หลังคาข้างหลังน้องยิ้มน้องยิ้ม
เดี๋ยว
ข้างหลังหลังคาข้างบนโอ้โห
แล้วมันจะทำยังไง
ต้องไปหาที่ยิง
มันไม่มีปืน มีแต่ปืนชาร์จ
เนาะ
น่ะเย้ได้เกิดฝั่งนี้
ลงฟองให้ก็ยิงมันขึ้นไปเถอะ200 เมตร
น่ะแล้วคุณน่ะแล้วไปซื้อปืนชาร์จอีกแล้ว โอ้
มันเกิดฝั่งไหนวะเนี่ย
ได้อยู่ฝั่งนี้เราจะไปซื้อปืนชาร์จทำไม พี่นี่เห็นไหมหนูลอยได้
บั๊กเหรอ
ไม่บัก
ลอยยังไง มันลอยได้เฉย
อันนั้นเลเซอร์มันขึ้นมา
ลอยเฉย
บีกูเฮ้ย
ขึ้นมาได้
นี่ก็ยิงเก่งเหลือเกิน
โอ้ยอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
เห็นละมันมาแล้วหนูจะจัดการมันเอง
อยู่ไหนวะยิงไปมั่วยิงไปทั่ว ยิงไปมั่วยิงไปทั่วแล้วก็ร่วงเองนะครับ
ว่าไงคะ
พันยาแป๊บ
อยากขึ้นไปอ่ะแต่กลัวมันโดนมันยิงตาย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มามันก็มา เก็บไปหมดเลยนะเธอสองตัวสามตัวสองตัว
โอ้
ยิงมาอีกแล้วยิงมาอีกแล้ว
โอ้ยช่วยด้วย
ฐานมา ฐานขึ้นมา
เร็ว
ฐานขึ้นมา
บอกให้ลงมาชู
มันมา
นี่ไงเจอมาแล้ว เจอมาแล้วมันอยู่นี่ ตาย
ตายเลยเห็นไหม
จะตาย
โอ
โอ้โหเรื่องมากจ้ริงๆไม่ตายสักที
ตาย
เย้ ชนะด้วยนะคะ
ยิงไปก็โดนยิงเมื่อกี้เนี่ย
อย่างน้อยก็ลงมาชุบได้ไหม ไม่ได้ไม่รู้ปืนใคร นายว่าเธอเป็นคนซื้อปืนให้
เด็กแปดมาจากไหนวะเนี่ย เด็กแปดมาติดมาจากไหนวะเนี่ย
กินอะไรวะเลย
ดูครับ
ไม่เอา
ไป
พ่อหนูไปไหนล่ะ อ๋อ ไปตอนนี้
ยิงไงวะ
ด่านนี้เราอยู่ฝั่งไหนก็เสียเปรียบหมดเลย
วิ่งอ้อมลามมาข้างหลัง
เพราะอะไรไม่มีปืนเจอมาแล้ว
อยู่ตายแล้ว
โอ้โหแบบนี้ไม่น่ายิงจริงๆ
อยู่บนบ้านนะครับโอ้
หลังใช่ไหม
โอ้ยอยู่หลังคาหลังคาตัวนึงข้างบน
เอ๊ะอย่าเพิ่ง
ยิ้มยิ้มข้างบนหลังคาสุดเลย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เป็นอยู่หัวร้อนนะ
โอ้หัวร้อนหนูก็ไม่ได้ไปลงที่พ่อติ
ร้อนหัวลมเสีย
นี่เจอมาแล้ว
สวยเอ้า
กดพี่จ้า
มัน
อ้าวไม่โดนปะ
ไว้เอาไปเถอะ
ทุบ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 
ยกพี่นุ่ง
มาดู
แป๊บแป๊บนึงสู้ไม่ได้
เกมเลย
สู้ไม่ได้อ่ะ
ยกก่อน
FREEFIRE ไงพ่อก็เคยเล่น
เล่นเกมอะไรนี่เหรอ
มาอันไม่ได้เก่งมันกาก
เอาล่วง
เห็นละ
ยิงมือครับ
อะไร
ช่วยพี่ด้วย
แต่ บอก
แต่ก็ได้ช่วยผมด้วย
ได้ไหม
ช่วยด้วย
ยิ้ม
จะแตกแล้ว
เกมนะ
เอา
อ่ะ
อย่างนี้ก็
เอา
ทำไมแกล้งหนูทำไม
3 2
พ่อมาแกล้งหนูอ่ะ พ่อมาเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะ ไปมาอ้าว
ยิงขึ้นทางเดียว
บ้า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  ไม่ได้เก่งอ่ะมันไม่ได้เก่ง
โอ้
ก็เป็นนะ
โหนั่งลุมอยู่ตรงนี้สามตัว นั่งซุ่มอยู่นั่นสาม
จะกี่ตัวกระช้าง ดูนะ
ตัวตัวข้าง ซ้ายตัวหนึ่งเห็นไหม
เห็นเพื่อนมาละ
ยิงเข้าบ้านไปแล้ว
เออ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 
ข้างบนข้างบน
เสร็จแล้ว
สวย
แต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยมันดักหน้าหลังไปหมดแล้ว
โน่นข้างบนชั้นสองตัวหนึ่ง
เห็นละ
มันยืนอยู่นะปืน
เฮ้ยไม่ได้วะ
กลางโคโน่
โคโน่โซ่ฉันได้ไหมล่ะ
ยิงมัน หลังสวย ซ้ำมัน ตามสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
โอ้สวย
เย้
834
คนอย่างน้องมันอยู่แล้ว
อะไรเนี่ย
แยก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 เลย
อ้าวทำไมได้สองดาวเลย ขึ้นสองดาวเลยนี่คิวเดียว
ชนะต่อเนื่อง
5861